สิบสามหากไม่มีไม่หากไม่เป็นการเหลือบ่ากว่าแรงนะครับเหลือบ่ากว่าแรงเนี่ยส่งเสริมให้มีการเลี้ยงอาหารที่บ้านและแจกจ่ายไปยังเพื่อนบ้านตามสถานภาพของตัวเองอันนี้ก็อย่างที่ว่าเลี้ยงอาหารทำอาหารเชิญมาเลยเชิญ นะครับเชิญมา สิบสี่สำหรับผู้ที่มีสตังค์ก็ควรบริจาคทรัพย์สินและซอดาเกาะห์ให้แก่เด็กๆโดยเฉพาะเด็กยากจนเด็กกำพร้าหรือบุคคลยากจนขัดสนทั่วไปอันนี้เรื่องปกติเลยเพราะนบีสั่งเอาไว้ในช่วงคุตบะห์สั่งให้บริจาค งั้นเด็กๆเราเห็นไม่ว่าลูกเต้าเราใครก็ตามนะครับเห็นเด็กๆเรา แนะนำ วันจันทร์นี่ไปแลกแบงค์ยี่สิบเลยธนาคาร แลกมาเก็บไว้นะแจก อ่าเด็กเด็กเล็กหน่อยก็อาจจะใบเดี๋ยวนี้สองใบเด็กโตใบเดียวสองใบสามใบก็ว่าไป นะครับส่วนใครมีสตังค์ลิสกีดีแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยก็ได้นะครับก็ว่าไปนะแต่ถ้าจำนวนมากๆก็ไปแตกแบงค์ยี่สิบมานะครับ ข้อที่สิบห้าภายหลังวันอีดทั้งสองพี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าเราทำวัฒนธรรมอย่างนี้ให้เด็กเนี่ย เด็กจะรู้ทันทีว่าต้องต้องการอยากจะอยู่วันอีดอยากอยากให้ถึงวันอีดเร็วเพราะเขาได้สตังค์เยอะ ส่วนวันอีดวันรื่นเริงของคนอื่นพี่น้องทำเฉยๆสตังค์ไม่ต้องให้ แต่พอวันวันอีดเนี่ยให้สตังค์เขาให้เยอะหน่อย เขาจะเก็บโอ้โหเขาอยากได้ของเล่นของอะไรเขาเอาสตังค์ตัวเนี้ยไปซื้อเนี่ยเขาดีใจเป็นวันอีดของเขาจริงๆนะครับ ข้อที่สิบห้าภายหลังละหมาดอีดทั้งสอง การไปพักผ่อนหย่อนใจยังสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่พระเจ้าได้ทรงสร้างสรรค์ไว้เพื่อไปดูการสร้างของอัลลอฮ์และรำลึกถึง กรุณาธิคุณของพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งที่สวยงามของเบ่าของพระองค์ย่อมกระทำได้ หากบุคคลใดมีความสามารถสภาสมาชิกครอบครัวไปท่องเที่ยวก็ส่งเสริม นะฮะส่งเสริมหรือว่า จองโรงแรมหรือไปเที่ยวต่างจังหวัด นะ สมัยก่อนนี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่เป็นไง โอ้โหมุสลิมทั้งนั้นเลยคุณพี่ยาว นะอ่ะวันจันทร์ อีดสมมติอังคารอีดปุ๊บวันพุธอ่ะไปดูชะอำ บางแสนพัทยาเนี่ยอ่ะคนคุมผมทั้งนั้นเลยมุสลิมของเราก็ดีอะฮะ นี่อุลามะอันนี้อยู่ในตำรานะครับ แล้วส่งเสริมเลยนะว่าวันอีดให้เป็นวันอีดจริงๆวันอีดไปไม่ได้ถูกไหม ก็ไม่เป็นไร แต่ถัดจากนั้นหรืออาทิตย์ในนั้นให้รู้ว่าเรามากอดอใช้ ถ้าสมมุติว่าวันอีดเนี่ยตรงกับวันศุกร์อ่ะวันเสาร์ยังไปได้วันอาทิตย์กลับได้ บางมัสยิดเนี่ยพี่น้องเคยเล่าให้ฟัง อิหมัมให้สลามนมาดอีดนะฮะโชเฟอร์บีบแตรแล้วรถรถบัส ให้วัยรุ่นรีบขึ้นรถได้แล้วจะไปกันแล้วโอ้โหอะไรขนาดนั้นอันนี้มีจริงนะครับ พอยังไม่ทันให้สลามเลยให้สลามเสร็จปั๊บยังไม่คุตบะห์เลยบีบแตรแล้วรีบขึ้นรถจะไปกันแล้วอันนั้นก็เกินไปอีกแต่อุลามะก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีไปดูการสร้างสรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนในครอบครัวของเรานะครับ เอางี้ถ้า มันไปไหนไม่ได้จริงๆนะ ดูที่โฟซันเขาเปิดไหม เออไปกินโฟซันไปกินสินธร ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านั่นเนี่ยพูดไปก่อน เออปิดหรือร้านอาหารไหนก็ได้ที่เขาเปิดนะครับก็ ก็ไปกินกันอืมนะครับ หรือไปไหนไม่รอดแล้วเขาปิดหมด พี่น้องอาจจะไปสวนลุมก็ได้ปูเสือ ไปไหนไม่รอดแล้ว <laughs> เอาให้มัน ไปสักอย่างนะ เออเอออย่าไปกุโบเลย <laughs> วิธีละหมาดอีดทั้งสองอ่านะครับเดี๋ยวจะถามตอบให้นะครับ ประกาศที่หนึ่ง เนียตนะก่อนนะเนียตตั้งเนียตเจตนาละหมาดอีดินฟิตรีหรืออีดินอันตฮาให้ผู้ละหมาดดูแถวตัวเองให้ตรงและชิดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันอีดคนเยอะงั้นอิหมัมต้องมีฮิกมะห์หน่อย ไม่ใช่อิหมัมเข้าซอฟแล้วก็ว่าเลยขี่ม้าก็ควบเลยไม่ใช่ ก็บอกให้จัดแถวให้ตรงสักพักหนึ่งก่อน เรียบร้อยแล้วเพราะมันเยอะไงข้างล่างมุสลิมะก็ยังนั่นอยู่ด้านนู้นด้านนี้ด้านต่อไหนต่อไหนนี่โอ้ ยังไม่สักประมาณห้านาที หรือ สมมุติว่ามัสยิดติกเนี่ยยืนตอนแปดโมงเช้า ไม่ต้องสมมุติแต่ยืนแปดโมงเช้าจริงๆแปดโมงห้าสิบยืนได้แล้ว เออ อัลลอฮ์เหมือนจริงนะเนี่ย เจ็ดโมงห้าสิบยืนแปดโมงห้าสิบยืนแล้วก็เขาไม่ให้ยืนแล้ว คุตบะห์เสร็จไปแล้ว อ่าแปดเจ็ดโมงห้าสิบยืนได้แล้วยืนเข้าแถวตักบีรไปเลยตักบีรได้ยืนยืนพอแปดโมงปั๊มตักบีรเลยเอออันนี้ได้นะครับแล้วแต่จะโยกนะครับ ตักบีรตัวอิหรอมพร้อมกับยกมือเพื่อเข้าสู่การละหมาดนะอัลลอฮุอักบัรยกมือนะครับอันนี้สุนนะห์นบีแล้วก็กอดอก ตักบีรอิตุนอิหรอมไม่นับ ไม่นับ จากนั้นให้ตักบีรเจ็ดครั้งโดยแต่ละครั้งไม่ต้องยกมือไม่มีสุนนะให้ยกมือนะฮะ นะฮะ อัลลอฮุอักบัรอันนี้เขาเรียกตักบีรตุนอิหรอมไม่ต้องไปนับเลย อิหม่ามเขาก็จะตักบีรของเขาอีกเจ็ดครั้งอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรเจ็ดครั้งไม่ต้องยกมือกอดอกไว้เฉย นะ เอ่อปีปีที่แล้วเห็นนี่ได้ผล รู้สึกแถวแรกๆเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสับเหลือตีกันนะเราก็เรียนกันหน้าตานี่ดูแล้วเรียนหนังสือ <laughs> ดูโง่เฮงแล้วเรียนว่าอัลลอฮฺอักบัร ไม่ยกนะ แต่ในแถวเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งยก ยกเสร็จแกก็ฉลาดนะ เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามดูข้างๆเฮ้ยเราไม่ยกไม่ยกไม่ยกไว้เออแล้วก็ดีเหมือนกันนะเอออันนี้แบบเออเขาไม่ยกก็ไม่ยก คือไม่มีสุนนะให้ยกนะครับ ทีนี้บางคนยกเนี่ยเขาผิดไหมเนี่ยก็มีซอฮาบะห์ทำทีนี้เราก็บอกอ่ะนบีนบีไม่ทำก็ไม่ทำแต่ถ้าใครทำแล้วอ้างว่าซอฮาบะห์เคยทำก็ว่าไม่ว่ากันนะแต่เอาแบบแจ๋วๆเลยนะไม่ต้องยกการยกมือเคลื่อนไหวเนี่ยพี่น้องลองดูนะที่นบีจะยกมือกล่าวตักบีรจะเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ อ่าเช่นจะลงรุกัวอัลลอฮุอักบัรเงยจะลุกก็จะจะเคลื่อนไหวก็จะมีการยกมือแต่ถ้าไม่เคลื่อนไหวนบีจะไม่ยกมือฉะนั้นละหมาด ญะนาซะห์ อัลลอฮุอักบัรอิรอมครั้งเดียว ตักบีรที่สอง สาม สี่นบีก็ไม่ยกมือนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้องจะได้ทำได้ถูกต้องนะ แต่ละครั้งในเจ็ดครั้งระหว่างตักบีรก็หยุดนิดนึง ไม่มีดูอาอะไรนบีไม่อ่านดูอาอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าอิบนุมัสอูดซึ่งเป็นซอฮาบะห์เนี่ย ก็จะกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ใครกล่าวเนี่ย ซอฮาบะห์กล่าว นะซอฮาบะห์กล่าว อิหมัมจะกล่าวงี้ได้ไหมพวกเรากล่าวได้ไหมกล่าวได้นะเพราะซอฮาบะห์ทำแต่ถามว่านบีกล่าวไหมนบีไม่กล่าว อ้าวนั้นอิหมัมก็จะมีฮิกมะห์หน่อย พอตักบีรตุนอิรอมเสร็จแล้ว ก็อัลลอฮุอักบัร หยุดพอประมาณเพื่อบางคนจะกล่าว อัลลอฮุอักบัร นะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอิหมัมที่เขาศึกษามาเออรู้เพราะบางคนอาจจะกล่าวก็ไม่ว่ากันแต่นบีเนี่ยไม่กล่าวไม่มีดุอาอะไร ไม่ใช่ยาวไปต่อเป็นเรือเกลือเลยนั่นก็ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ไม่รู้จะไปไหนนะครับ เว้นไว้บ้างเว้นไว้บ้าง อ่านดุอาอิฟติตาบทหนึ่งบทใดก็ได้หกอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์อ่านอามีนเสียงดังทำไมต้องบอกว่าเสียงดัง ก็ผมโดนมาแล้วไปละหมาดที่มัสยิดแล้วฮานาฟีก็อยู่อินเดีย ปีแรกแล้วเพื่อนก็ก็ดีนะเพื่อนก็รักเรานะไม่บอกอะไรเลย เพราะเขาก็โดนมาก่อน เขาโดนมาก่อน ของฮานาฟีเนี่ยจะไม่อามีนดัง เจอวันอีดเหมือนกัน เราก็เต็มแม็กซ์เลย ลองลองดูนะพอเขาเวลาดอเลยแล้วอา เขาอยู่คนเดียวครับ เพื่อนก็รักเรามากนะครับเขาก็ไม่บอกอะไรหรอก <laughs> นะ พอคนเด็กใหม่มาเราก็ไม่บอกเหมือนกัน เหมือนรับน้องยังไงก็ไม่รู้นะ